จุดบริการน้ำนะครับ ตามมาตรฐานของสมาคมกรีฑาแห่งประเทศไทยนะครับ ขอสักไลค์ก่อนจะออกหน่อยครับท่านประธานและท่าน หัวหน้าส่วนราชการครับผมสักหนึ่งไลค์นะครับสำหรับขบวน ห้า กิโลเมตรครับ และโบกไม้โบกมือให้กับโดรนหน่อยครับ สูงสูงครับสูงสูงโบกมือครับโบกมือ เป็นขบวนที่ยาวที่สุดนะครับสำหรับ ห้า กิโลเมตรครับ
ใช่ค่ะ ไปถึงประตูนู่นเลยนะคะ
ครับผม รับเหรียญที่ระลึกสวยๆแล้วก็รับประทานอาหารเช้ากันในเช้าสดใสวันนี้ครับ
และทุกท่านก็จะเดินกลับมาที่บริเวณนี้เพื่อรับเหรียญที่ระลึกนะคะ กลับมาเข้าเส้นชัยเดินไปกักตัวที่บริเวณหอแก้วเนาะแล้วก็กลับมารับเหรียญที่ระลึกที่บริเวณณจุด finish ตรงนี้เช่นกันนะคะ อาจารย์หมอยศก็ร่วมเดินกับเราด้วย ดังนั้นมั่นใจว่าทุกท่านจะปลอดภัยแน่นอนถ้าเกิดอะไรขึ้นนะคะอาจารย์บอกเครื่องมืออยู่ไหม
ถ้าถึงหอแก้วไม่ไหวก็กลับมานะครับเพราะทุกคนที่สมัครเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยจะได้รับเหรียญที่ระลึกโดยแพ็กเกจอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่โดยแพ็กเกจนะคะ ก็คือทั้งเสื้อแล้วก็เหรียญที่ระลึกนั่นเองนะคะ ที่ท่านได้รับนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ตอนที่ท่านสมัครนะคะ ท่านก็สามารถเอาเงินที่ท่านสนับสนุนกิจกรรมโครงการนี้นะคะ สามารถลดหย่อนภาษีได้สองเท่า รวมไปถึงนะคะ ท่านก็จะได้ร่วมทำบุญกับมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนะคะ ที่จะใช้ในการจัดซื้อเครื่องทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาล ในสังกัดสมเด็จโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนั่นเองนะคะ
ท้ายขบวนมากับนิคมคำสร้อยครับ เป็นอำเภอที่มีคนลงตัวอยู่ทั้งวันเข้มแข็งอีกหนึ่งอำเภอครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะ วันนี้มาครบทุกอำเภอนะคะ นอกจากว่าท่านผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอำเภอเมือง อำเภอนิคม อำเภอดอนตาลนะคะ อำเภอดงหลวง อำเภอคำชะอี อำเภอวัดใหญ่ และอำเภอหนองสูง ทั้งเจ็ดอำเภอเลยนะคะ
ครับผมก็เป็นการรวมตัวของ
อ่า
คนรักสุขภาพนะครับ
อาจารย์
อ่าแล้วจะปิดท้ายนะครับด้วยสกิปเปอร์นะครับจากชมรมวิ่งเมืองแก้วมุกดานะครับท่านประธานคุณหมอสุเทพจันทรเมธีกุลครับ
นี่ได้เปรียบ สุดท้ายได้เปรียบครับ
เอฟ ซี นะคะ
สุดท้ายได้เปรียบเลยครับ
ที่สุดนะคะ
ครับผม
ต้องมาเป็นแพ็กเกจนะคะ
นอกจากจะรับบทคุณหมอแล้วก็รับบทนักวิ่งด้วยนะครับโดยเฉพาะคุณหมอชื่นเนี่ยนะครับไปกวาดที่หนึ่งมาหลายสนามแล้วครับในรุ่นอายุนะครับ พอประกาศผู้ชนะเลิศเนี่ยเขาบอกรุ่นอายุหกสิบเนี่ยนะครับ ไม่มีคนเชื่อว่าคุณหมอเนี่ยยังดูปิ๊งปังอยู่เลยนะครับ ทยอยเพื่อนตามเพื่อนมา